พลนำโดยท่านพันเอกสิงหนาถ โลสุยะ พร้อมกับทีมงานทั้งหมดนะฮะ
ไหว้คุณไทยเทเวศทุกทิศ อีกทั้งองค์บิดรและมารดา ทุกทิศาครูบาและอาจารย์
อาสมาสนะฮะ วิชาดาบอาสมาสนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นวิชาดาบที่หาดูได้ยากนะฮะ นะฮะ เป็นเพลงดาบอาสมาสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ ใช้แสดงในวาระโอกาสสำคัญสำคัญตั้งแต่โบราณกาลมาตราบเท่าทุกวันนี้ก็ถือว่าดีนะ ทรงคุณค่าที่สุดแล้วนะฮะ ที่ มทบ 37 ของเรานะครับ และก็ทางด้านของ ร.17,003 ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ได้สืบทอดศิลปะอันนี้ไว้ และก็อยากจะให้ถ่ายทอดนี้ไปสู่น้องๆ หลายๆ รุ่น หลายๆ คนเลยนะฮะ นะ เป็นของทหารเรา เป็นสมบัติทางภูมิปัญญานะของเรานะฮะ และแน่นอนเหลือเกินนะครับ มณฑลทหารบกที่ 37 เชียงรายนะครับ ก็ขานรับเป็นอย่างดีนะฮะ กับการที่จะสืบทอดจารีตประเพณีต่างๆ นะฮะ การเป็นมณฑลทหารบกที่ 37 เชียงรายเนี่ย เราได้เปรียบหลายอย่างนะฮะ เพราะว่าเราอยู่ในภาคเหนือ อยู่ในเชียงราย เป็นศูนย์รวมของศาสตร์ต่างๆ นะฮะ ศิลปวิทยาต่างๆ ครบถ้วนลงตัวนะฮะ ซึ่งการแสดงก็ดี การฟ้อนรำก็ดี การบวงสรวงก็ดี รวมแล้วก็คือหนึ่งในวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของพื้นแผ่นดินไทย